สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ กลับมาพบกับหงส์ไดอารี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใน episode สุดท้ายตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์นะคะ ภาษาอิตาเลียนเกี่ยวกับ Food and Drink นะคะ ตอนสุดท้ายวันนี้เกี่ยวกับเรื่องผักนะคะ ฟังกันนะคะว่าคำศัพท์มีอะไรบ้างค่ะ Verdure Verdure ก็คือผักนะคะ แปลว่าผักนะคะ Verdure นะคะคำศัพท์คำแรกนะคะ ผักชนิดแรกเลย Carota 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 ก็คือแครอทนะคะ Pomodoro Pomodoro ก็คือมะเขือเทศนะคะ Sedano Sedano ก็คือ celery ค่ะ Melanzane Melanzane ก็คือ eggplant นะคะมะเขือคล้ายๆมะเขือยาวนะมะเขือของเราบ้านเรานะคะ Melanzane มะเขือม่วงเนาะ Zucca Zucca ก็คือ pumpkin ค่ะฟักทองนะคะ Zucchina Zucchina Zucchine ก็คือลูกซุกินี่นะคะ Cipolla Cipolla ก็คือหัวหอมนะคะ Aglio Aglio ก็คือกระเทียมค่ะ Prezzemolo Prezzemolo ก็คือ parsley นะคะ Lattuca Lattuca ก็คือสลัดนะคะ Cavolo Cavolo ก็คือกะหล่ำปลีนะคะ Cavolfiore ก็คือกะหล่ำดอกนะคะ Coriandolo คือผักชีค่ะ Cetriolo Cetriolo ก็คือแตงกวานะคะ Fagioli Fagioli ก็คือถั่วค่ะ Piselli Piselli ก็คือถั่วเป็นเม็ดๆนะคะ Fagioli ก็เป็นถั่วที่เป็นยาวๆนะคะ Pisellini ก็คือถั่วที่เป็นเม็ดๆนะคะ Spinaci Spinaci ก็คือ spinach นะคะ ผักโขมเนาะ Peperoni Peperoni ก็คือพริกหวานนะคะ สุดท้ายค่ะ บรอกโคลี บรอกโคลี ผักบรอกโคลีนั่นเองค่ะ นี่นะคะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับผักนะคะในภาษาอิตาเลียนนะคะ ค่ะใน episode ทั้งหมดนี้ตอนทั้งหมดก็จบแล้วนะคะมีทั้งหมด 6 ตอนนะคะ ตามกันไปดูได้เลยนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่อง Food and Drink นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ อย่าลืมนะคะกด subscribe ให้กับหงส์ไดอารี่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ